สวัสดีครับ เช้านี้ก็ จะมาคุยเรื่อง เรือมอสควา ก็คือเรือมอสโกนั่นแหละมอสความันก็คือมอสโกนั่นแหละครับก็เมืองหลวงของรัสเซีย <coughs> ถูก จม หรือพังอย่างหนักก็ไม่ทราบนะบางที่ก็บอกว่าจมบางที่ก็บอกว่าพัง เสียหายอย่างหนัก อ่ะสรุปว่ามันมันจมไปก่อนแล้วกันมันพูดง่ายดี ก็ สำหรับคนที่ชื่นชอบรัสเซียก็อาจจะเสียกำลังใจ กับการที่เรือมอสควา เอาไว้เรียกว่าเรือมอสโกแล้วกันมอสควาอะไรมันอ่านยากนะผมก็ไม่ใช่คนรัสเซีย ออกเสียงมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะเอาเป็นว่าเรือมอสโกแล้วกัน มันถูกยิงจนจมหรือเสียหายอย่างหนักเนี่ยแหละ ก็ทำให้ คนที่ ชื่นชอบอาวุธรัสเซียรู้สึกเสียกำลังใจ เรือมอสโกเนี่ยมันเป็นเรือ ประจันบาน ขีปนาวุธ เรือรบเนี่ยนะที่ ใหญ่ที่สุดก็คือเรือประจันบาน Battleship รองลงมาก็คือเรือพิฆาต Destroyer แล้วก็รองลงมาก็คือเรือฟรีเกต แล้วก็มาเรืออะไรอ่ะเออช่างแม่งแล้วกันเอาเป็นว่าเอาแค่สามอันเนี้ยพอเข้าใจแล้วล่ะ อย่างเรือฟรีเกต ลำใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือไทยเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรือฟรีเกตนะครับมันเป็นเรือ Destroyer เป็นเรือพิฆาตแล้ว เพราะว่าตามขนาดแล้วก็ตามอาวุธเนี่ยมันมันไม่ใช่เรือฟรีเกตแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็ยังเรียกว่าเรือฟรีเกตเช่นเดียวกับอีกหลายประเทศครับที่เขาจะเรียกเรือ Destroyer ว่าเรือฟรีเกต เพราะว่ามันมี มันมีสนธิสัญญา มันมีกฎหมายเขาควบคุมอยู่ว่าห้ามประเทศบางประเทศเนี่ยมีเรือที่ใหญ่กว่าเรือฟรีเกต ไทยเราก็โดนด้วยเช่นกัน ก็เหมือน เหมือนสมัยก่อนนะเนาะ ไทยเราเนี่ย มีสนธิสัญญา คือถูกบังคับอ่ะไม่ให้มีทหารเนี่ยอยู่ตามชายแดน ไทยเราก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรงั้นมีตำรวจตระเวนชายแดนแล้วกัน แล้วก็ ห้ามมีทหารในเครื่องแบบเนี่ยอยู่ตามชายแดนอ๋อไม่เป็นไรมีฐานพรานแล้วกัน หรือห้ามมีฐานพลร่มก็ไม่เป็นไรมีตำรวจพลร่มแทนละกันเป็นต้น หรือห้ามมีกองกำลังติดอาวุธ อาวุธสงครามนะอยู่ในเมืองอ๋อเราก็บอกอ๋อไม่เป็นไรงั้นมีอส แทนละกัน ก็เหมือนกันครับ กับเรื่องเรือฟรีเกตของไทยเราซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรือฟรีเกตแต่มันเป็นเรือเดสทรอยเออร์ ก็ อ่ะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันละกันว่าเรือมันก็เรือ Battleship เนี่ยมันใหญ่สุด แล้วไอเรือมอสโกเนี่ยมันก็คือเรือ Battleship ก็ถือว่าเป็นระดับเรือธงอะนะ แต่เราต้องต้องเข้าใจอย่างว่าไอเรือมอสโกเนี่ยมันก็สร้างมานานแล้วมันก็ต่อมานานแล้ว แล้วการปรับปรุงครั้งล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นสิบปีแล้วอาวงอาวุธอะไรเนี่ยแม่งก็โคตรจะล้าสมัย เรดงเรดาร์อะไรเนี่ยจรงจรวดอะไรเนี่ยคือเขาเขาก็ปรับปรุงแค่ให้พอมันวิ่งได้อ่ะ อืม มันมีมันมีพี่ๆน้องๆอีกสี่ห้าลำนะครับก็ก็ก็ไปหมดแล้วล่ะหรือขายบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ามัน มันตกยุคอ่ะอืม เหมือนคุณเอาเอาธนูไปสู้กับปืนกลอ่ะเออมันมันสู้ไม่ได้หรอก เขาก็ไม่ได้ลงทุนอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ไง มันตกยุคแล้วมันมันมันโมไม่ขึ้นแล้วล่ะ การที่ เรือ ระดับเรือ เรือพิฆาตขึ้นไปเนี่ยถูกจมเนี่ยมันก็ แน่นอนแหละครับว่ามันก็เป็นที่สะเทือนขวัญ เพราะว่าลำมันใหญ่คนทหารอยู่บนเรือมันก็เยอะ การที่เรือมัน ลงทุนไปอ่ะมันก็สูง แต่ว่าการที่เรือถูกจมเนี่ยด้วยด้วย ด้วยอะไรที่ไม่ใช่เรือด้วยกันเนี่ย มันก็มีมา นานละ อย่าง แรกๆเลยเนี่ยอ่ะที่คนจะรู้จักกันมากก็ เรือประจันบานบิสมาร์ก เรือบิสมาร์กนี่ก็ ถูกจมเพราะว่าที่มันจมอ่ะเพราะว่าโดน โดนล้อมแล้วก็ระดมยิง แบบ อังกฤษแม่งยกมามาทั้งมาทั้งกองเรือ เพื่อมา มาจมเรือบิสมาร์กให้ได้อะ แต่ทำไมเรือบิสมาร์กหนีไม่ได้ เพราะว่ามันโดนไอ้เครื่องบินปีกสองชั้น Swordfish เนี่ย Swordfish เนี่ย ยิงตอร์ปิโดไปโดนหางเสือ หางเสือมันใช้ไม่ได้เรือมันต้องเลยต้องวิ่งวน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 ไป อังกฤษมันก็ได้ข่าวมันก็มาเลยกรูกันมาเลย เขาก็เลยสรุปกันว่าจริงๆแล้วเรือบิสมาร์กเนี่ยก็ถูกจมเพราะว่าไอ้เครื่องบินปีกสองชั้นกระจอกกระจอกเนี่ยแหละ ทางฝั่งเอเชีย ญี่ปุ่นก็จมเรือ เรือ Prince of Wales ที่มาลากา ก็แถวมาเลเซียแหละ ด้วยเครื่องบิน ตอร์ปิโด ก็ อ่าใช่ใช่เฉยๆไว้ก่อนลูกไม่ไม่ต้องออกความเห็นอะไร และไอ้เรือเนี่ยมันก็ถูกจมด้วยด้วยเครื่องบินเนี่ยเยอะมาก อเมริกาเองเนี่ยสหรัฐก็เรือก็ถูกจมเพราะเครื่องบินเนี่ยเยอะมากเหมือนกันเสียหายก็เยอะมากกับไอ้เครื่อง เรือกับเครื่องบินเนี่ย เรือมันก็สู้เครื่องบินไม่ค่อยได้ แถมลงทุนสูงด้วย สูงกว่าเครื่องบิน เดี๋ยวผมขอไปดู สุนัขพันธุ์เล็กอายุมากหน่อยนะครับมันมันติดกับ เอ๊ะกูเป็นคนผิดหรือเปล่าเนี่ยอ้าวทำไมอ่ะ อ้าว มากินข้าวสิ นี่ไง อ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรของมันมันเห่าเรียกอะไรก็ไม่ทราบ ก็ ไอ้การที่เรือมันถูกจมเนี่ยด้วยด้วยอะไรที่ไม่ใช่เรือเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องแปลกใจไม่ใช่แบบว่าโอ้โห เสียใจเสียขวัญ ไอ้คนที่เขาถูกจมไอ้รัสเซียเขายังไม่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 แปลกใจเลยคือมันเป็นเรื่องปกติ ก็โดนเรือมันก็โดนจมมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วล่ะ อังกฤษตอนสมัยสงครามที่เกาะฟอล์กแลนด์ก็ มีเรือพิฆาตอังกฤษถูกจมไปลำหนึ่ง ด้วยเครื่องบิน เครื่องบินกระจอกกระจอกด้วยเครื่องบิน เอ โฟร์ เอ สี่ อ่ะไม่ใช่กระดาษนะ เครื่องบิน เอ โฟร์ ซื้อมือสองเข้ามาด้วย อาร์เจนตินาซื้อมือสองมาด้วย คือเรืออังกฤษเนี่ยตอนนั้นมันมีสองลำ ที่เขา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 จัดเป็นคู่กัน อังกฤษเนี่ยเขาถูกตัดงบกองทัพเรือเยอะมาก เขาก็เลยไม่สามารถที่จะติดอาวุธบนเรือได้ครบ เขาก็เลยติดลำหนึ่งเป็นป้องกันระยะใกล้อีกลำหนึ่งเป็นป้องกันระยะไกล คราวนี้ มัน ในระยะใกล้เนี่ยไอ้ลำที่มีอาวุธป้องกันระยะไกลเนี่ยมันก็ป้องกันตัวเองไม่ได้ ไอ้เครื่องบินนี้มันบินมาใกล้ๆมันเรือมันบังกันอยู่มันก็เลยยิงอาวุธ ไปไปใส่เครื่องบินไม่ได้ ไอ้ลำนี้ก็เลยโดนจมไป ก็ มันก็เป็นปกติอะ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย อังกฤษก็ไม่ไม่เห็นมันจะมันจะอะไรนักหนาเลยก็เรือโดนจมตายไปเป็นพันคนก็ก็ก็จมก็มันก็เป็นปกติอะครับ คนก็บอกว่าแล้วข่าวก็ ก็บอกว่าจีนเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย เสียขวัญเลยกับการที่เรือมอสโกโดนจมเพราะว่าจีนเนี่ยกำลังต่อเรือ บรรทุกเครื่องบินอยู่แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนจมบ้าง คือกลัวว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ผมผมอ่านแล้วผมก็ก็ว่าแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลย เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าเรือมันมันมันโดนจมกันง่ายๆ เขาเขาไม่ตื่นเต้นอะไรหรอกเขาไม่เสียขวัญอะไรหรอก อยากต่อก็ต่ออ่ะเออ มัน ของมันต้องมีอ่ะแต่ว่าก็มีแล้วมันก็ต้องพังอ่ะมันก็ไม่แปลกหรอก อย่าง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเล่าใน Facebook บ่อยๆ สวีเดน สวีเดนเขาต่อเรือดำน้ำขึ้นมารุ่นใหม่ เจ๋งมากเลยเป็นเรือดำน้ำดีเซลด้วยนะ ไม่ใช่เรือดำน้ำพิสดารอะไรถูกๆเรือดำน้ำเล็กๆอ่ะเหมือนที่เราซื้ออ่ะ เรือดำน้ำกระจอกกระจอกแบบนั้นอ่ะ ไอ้สหรัฐอเมริกาเขาก็เลยมาขอประลองยุทธกับ ไอ้เรือดำน้ำเนี่ย โดยยกกองเรือบรรทุกเครื่องบินมา สรุปแล้วไอ้เรือดำน้ำสวีเดนเนี่ยสามารถ เล็ดลอดการป้องกันเข้าไปจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ก็คือสามารถเล็ดลอดเข้าไปแล้วก็ล็อกเป้า ล็อกตอร์ปิโดยิงใส่เรือได้อะแต่เขาก็ไม่ได้ยิงจริงนะก็เขาพวกเดียวกันน่ะ เขาแค่มาประลองยุทธกันเฉยๆฝรั่งเศสก็มีเรือดำน้ำต่อเรือดำน้ำใหม่ก็อเมริกาก็มาขอประลองยุทธเหมือนกัน เหมือนกันก็คือเรือดำน้ำสามารถเล็ดลอดเข้าไปจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้ อืม เนี่ยแหละ อเมริกามันถึงได้กลัวเรือดำน้ำเพราะว่า เรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะมันสามารถถูกจมด้วยเรือดำน้ำได้ง่ายๆ ฝรั่งเศสก็จมได้สวีเดนก็จมได้ ตอนนี้อเมริกาคุณก็จะเห็นว่าอเมริกามันไม่ค่อยกล้ามาห้าวอะไรกับพม่าเพราะอะไรครับพม่าแม่งมีเรือดำน้ำหลายลำมันสามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้ ก็มีคนพูดกันอีกว่าระหว่างเรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือ มอสโกเนี่ยเรือ ประจันบานขีปนาวุธเนี่ย อันไหนมันมันเจ๋งกว่ากัน ส่วนตัวผมก็ว่า มันก็โดนจมได้ง่ายๆทั้งคู่นั่นแหละเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็โดนจมได้ เรือไอเรือมอสโกมันก็โดนจมได้ด้วยอาวุธกระจอกกระจอกเนี่ยแหละ ไอการที่จะเอาเรือมา ยิงกันโป้งป้างโป้งป้างเหมือนสมัยก่อนมันมันไม่มีแล้ว ก็มี การคุยกันว่าไอ้เรือมอสโกเนี่ยมันติดระบบป้องกันเนี่ยมากมาย ทำไมขีปนาวุธถึง เล็ดลอดเข้าไปจนทำความเสียหายให้มันจนถึงขนาดเสียหายอย่างหนักหรือจม ได้อย่างนั้น คือต่อให้มันมีอาวุธมากมายนะครับมีระบบป้องกันตัวเองมากมายแค่ไหน แต่ถ้ามันโดนเข้าไปเยอะๆอ่ะ มันก็มันก็มันก็ป้องกันตัวเองไม่อยู่อ่ะมันก็เอาไม่อยู่อ่ะ จะพูดยังไงดีอ่ะ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าคุณมี โก นายประตูอ่ะนายประตูฟุตบอลอ่ะที่เก่งมากเลย มีสามคนห้าคนเลยก็ได้เพื่อป้องกันประตูประตูเดียวอ่ะ ก็ใช่ถ้าว่า คุณยิงใส่เนี่ย ลูกเดียวอ่ะ เตะบอลใส่จะเข้าประตูลูกเดียวอ่ะไอ้นายประตูสามคนห้าคนนี้มันก็รับได้อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าคุณเอาคนมาเตะใส่ประตูเนี่ย ยี่สิบสามสิบคนน่ะมันก็รับไม่ทันมาทีเดียวยี่สิบสามสิบลูก มีคนอยู่สามคนห้าคนมันจะรับทันไหมมันไม่ทันก็เหมือนกัน มันก็จะมีขีดจำกัดอยู่ชายพอสักทีเว้ยไม่กินเหรอ เห่าอะไรวะเนี่ย มานี่มามา เดี๋ยวผมไปหยิบไอ้ชายมาก่อนแล้วกัน มาไม่กินก็ไม่กิน อ่าครับนี่ไอ้ชายมันก็แก่มากแล้วแล้วก็งี่เง่าด้วย ก็มามาคุยกันต่อว่าเอาแบบนี้แล้วจะลงทุนทำเรือต่อเรือกันไปทำไมเรือบรรทุกเครื่องบินเรือ พิฆาตเรือประจันบานโอ้ยลำใหญ่ลำโตแล้วสุดท้ายก็มาโดนจมด้วยไอ้จรวดบ้าๆบอๆเนี่ยเหรอ ก็ก็มันก็ต้องมีอะครับ ก็ <laughs> เราจะให้ให้ทำไงอะ ใช่ไหมมันมันมันก็เป็นของมันของมันต้องมีอันเนี้ย เรือดำน้ำมันก็โดนจมได้ครับแม้ว่าจะมีโอกาสอยู่รอดสูง ก็มีการพูดกันต่อว่าอ้าวแล้วแบบนี้ ต่อเรือดำน้ำไม่ดีกว่าเหรอก็ดีกว่าไงครับตอนนี้เขาก็นิยมเรือดำน้ำกันเพราะว่าในวันนี้ มันพิสูจน์แล้วว่าเรือดำน้ำเนี่ยโอกาสอยู่รอดมันสูง แล้วก็สามารถโจมตีเป้าหมายที่ราคาแพงกว่าตัวมันมากๆได้ ดี วันนี้เรือดำน้ำคุ้มสุดละ ในแต่ละยุคนะ อาวุธมันก็เปลี่ยนไป ในยุคหนึ่งเรือประจันบานมันก็เป็นอะไรที่คุ้มกับการลงทุน พอเปลี่ยนยุคไป เจอว่าเรือประจันบานเนี่ย เจอเครื่องบินกระจอกกระจอกยิงจมได้ง่ายๆทิ้งแล้วตอร์ปิโดใส่อะไรได้ง่ายๆจมกัน เป็นว่าเล่น ความนิยมในเรือประจันบานมันก็หมดไป ก็ไม่มีใครต่อแล้วครับเรือประจันบานเนี่ยแหละไอ้มอสโกเนี่ยเป็นเรือชุดสุดท้ายแล้วล่ะที่เป็นเรือประจันบาน จากนั้นมาก็ไม่มีใครทำแล้ว คือจริงๆก็เลิกทำกันตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ก็มานิยมเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็ใครก็อยากจะมี อเมริกาเนี่ยมีเยอะสุด แล้วก็มา พวกก็พวก เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาอะ พวกประเทศมหาอำนาจก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินกันบ้าง สองลำสามลำ แต่อเมริกานี่มีหลายลำเลยไม่รู้มีกี่ลำ มาวันนี้เขาก็เรียนรู้แล้วว่าเรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะมันมันก็สู้เรือดำน้ำไม่ได้ ก็เลยความนิยมในการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็น้อยลง จีนก็เลยไม่ค่อยลงทุนกับเรือเรือบรรทุกเครื่องบินรัสเซียก็ไม่ค่อยลงทุนกับเรือบรรทุกเครื่องบินไปลงทุนกับเรือดำน้ำ ในวันข้างหน้าเรือดำน้ำมันก็อาจจะ ถูกอะไร ทำลายได้ง่ายๆความนิยมมันก็จะเปลี่ยนไปอีก ดังนั้นเรื่องการจมของเรือมอสโกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกินเกินจะเดา ก็ถ้าถ้ามึงเอาไปแล่นๆมันก็โดนจรวดยิงจมกันง่ายๆเนี่ยแหละ ซึ่งทางรัสเซียเองเขาก็ จะเรียกว่าเอาเรือไปล่อเป้าก็ได้ เอาเรือแลกเมือง เพราะว่าตอนที่เขาส่งเรือมอสโกไปเนี่ย คือมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันยังถ้าถ้าโดนยิงเยอะๆมันก็มันก็โดนอ่ะ มันก็จมได้อ่ะ ในขณะนั้นน่ะเขาก็ส่งกำลังทางบกเข้าไปยึดเมืองเมืองหนึ่ง ก็คือส่งเรือไปเนี่ยเพื่อล่อให้ยูเครนเนี่ยเอาเอาอาวุธเอาจรวดเนี่ยมายิงใส่เรือ ส่วนตัวเขาเขาก็เข้าเมืองไปได้ง่ายๆยึดเมืองได้ง่ายๆ ดังนั้นรัสเซียมันจะบอกว่าเป็นแผนของรัสเซียก็ได้เอาเรือแลกเมืองพูดง่ายๆอย่างนั้นน่ะ แล้วเรือมันก็ คุณว่ามันแปลกไหมเรือเรือลำเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยคนอยู่บนเรือแม่งเป็นพันคนน่ะ มีคนตายอยู่ไม่กี่สิบ ก็ใช่ไงเพราะว่ามันขนคนหนีไปหมดแล้ว เออแล้วเรือมันก็แทบจะไม่มีอาวุธอะไรแล้วอ่ะ คือถอดทิ้งถอดขายไม่ได้ซ่อม เอามาแล่นแล่นแล่นเข้าไปให้มันยิงเล่นซะอย่างนั้นน่ะเออก็เนี่ยแหละมัน เออพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวหาว่าอวยรัสเซียผมก็พูดพูดกันตามที่เขาวิเคราะห์มานะ อาศัยอ่านมาผมก็ไม่ได้ทหาร แล้วก็ไม่ได้เรียนไอ้วิชา การทัพเรืออะไรด้วย เออพูดถึงทหาร ก็ จะแสดงความยินดีกับเพื่อนล่วงหน้าแล้วกันมีเพื่อนคนนึงก็ จะ ขึ้นเป็นพลโทละ เป็นพลตรีมา สามปีสี่ปีแล้วมั้ง เออก็นะเป็นพลตรีมาสักพักหนึ่งแล้วก็ถือว่าขึ้นเร็วมาก เพราะว่าอายุเพิ่งจะยังไม่ห้าสิบเลยเป็นพลโทแล้วเป็นผู้บัญชาการแล้ว ในขณะที่ เพื่อนคนอื่นก็บางคนก็ยังเป็นนาวาโทอยู่เลย เร็วๆก็ว่าเป็นนาวาเอกก็เร็วละ เป็นพันเอกก็เร็วละ นี่เป็นพลโทแล้ว ก็มี ก็มันก็จะมีคนบอกว่าโอ้ยก็พ่อมันเป็นพลเอกเอาก็ก็ใช่ไงไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นนาวาโทพ่อมันก็เป็นพลเรือเอกมันก็มันก็อยู่ที่คนนั่นแหละ เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะกับกับเรือ เออไอ้เพื่อนที่เป็นนาวาโทเนี่ย เขาเป็นนายทหารการอาวุธ ด้วยนะ เรือจักรีนฤเบศร เขาก็ ไม่รู้เขาใช้อาวุธอะไรนะ เขาใช้อาวุธเป็นหรือเปล่านะเออ ก็คงใช้เป็นนั่นแหละเขาก็คงเรียนมา แต่คือเป็นเพื่อนกันไงก็ เรียนมาด้วยกันก็ตอนเรียนก็สนิทกันพอสมควรก็เลย อืมตกลงไอ้ไอ้เพื่อนเรามันมันมันเป็นนายทหารการอาวุธเลยเหรอวะแล้วเราจะสู้กับคนเขาได้เหรอวะ ดูมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ เออแต่ก็นั่นแหละครับก็เขาก็เป็นนายทหารการอาวุธน่ะเออ ส่วนคนที่เพื่อนที่บอกว่าจะเป็นพลโทนี่เขาก็จะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้วันวันก่อนเห็นข่าว อืม คือปีเนี้ย ติดพลโทแน่ ก็ยินดีด้วยเพื่อนที่ได้ดิบได้ดีนี่ก็ ไอ้พวกไอ้พวก ห้องผมเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดิบได้ดีอะไรกัน เพราะว่าเรียนหมอกับเรียนวิศวะ มันก็เป็นหมอกับเป็นวิศวะนั่นแหละเป็นวิศวกรนั่นแหละ ดังนั้นนะผมว่านะ อืม ไอเรียนวิศวะเนี่ยคุณอย่าเสียเวลาไปเรียนเลยเรียนให้ตายยังไงนะแก่มาคุณก็เป็นวิศวกรมันก็เป็นวิศวกรมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรอก ไปเรียนสายศิลป์ดีกว่า บางคนก็เป็นผู้ว่าบางคนก็เป็นนายอำเภอบางคนก็เป็นปลัดจังหวัดบางคนก็เป็นผู้พิพากษา อะไรโอ้ใหญ่โตนะ ส่วนเรียนทหารก็ดีเหมือนกันก็มียศก็เนี่ยอย่างที่บอกอะครับมีตั้งแต่ พันโทนาวาโทจนถึงเนี่ยพลโทละ โอ้เวลาเจอถ้าเจอพลโทนี่ก็ต้องท่านนะ เออ นั้น ไอ้การเรียนวิศวะเนี่ยผมว่านะมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องผิดนะ เหนื่อยเรียนยากเหนื่อย แล้วก็มันก็ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลย ก็เป็นวิศวกรอยู่ว่ามันยังค่ำนั่นแหละไม่ได้เป็นอะไรขึ้นมาเลย อ้าวอันนี้พ่อผมก็เขาพูดนะบอกว่าเออมันแปลกเนอะ เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมาเป็นผู้ว่าเนี่ยเรียนง่ายรัฐศาสตร์อ่ะ แต่เป็นผู้ว่า เรียนวิศวะเนี่ยอย่างมากก็เป็นโยธาจังหวัด เทียบกับผู้ว่าแล้วโอ้โหผู้ว่าใหญ่กว่าเยอะ ก็ประมาณอย่างนั้นแหละครับเรียนหมอหมออย่างมากก็เป็นผอ.โรงพยาบาลเจอผู้ว่าก็ต้องครับท่านครับท่านถ้างั้นเราตึกก็ไม่ได้สร้างกันละครับ งบก็ไม่ได้ละ เออ ดังนั้นเรียนผมว่านะเรียนสายศิลป์นะ เป็น นายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นทูตเออเพื่อนคนหนึ่งก็ ผมก็ไม่ค่อยสนิทหรอกนะ แต่เขาจะสนิทกับทางเมียผมมากกว่าเพราะเขาเรียนห้องเดียวกันหรือไงน่ะ ก็ไปเป็นทูตอยู่ที่เยอรมัน เนี่ยดูดิ สบายไปละ บางคนก็ไปเป็นผู้ว่าผู้ว่าเอ้ยผู้ว่าผู้ว่ายังไม่มีครับเป็นรองผู้ว่าอยู่เป็นแล้วก็มีเป็นนายอำเภออยู่ที่รู้จักก็มีเป็นนายอำเภอก็มี อืมเป็นนายอำเภอนี่ก็ใหญ่นะครับก็คุมทั้งอำเภออ่ะอืม แล้วก็มีอสด้วย สั่งอสได้ด้วยอสก็มีปืนกลด้วย มีมีปืนเล็กยาวอ่ะปลยบอ่ะเออ อ้าวไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเรือเลย <laughs> แล้วไม่คือแนะนำเด็กๆไงแบบว่าหรือว่าท่านที่มีลูกที่ กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเอ๊ะจะให้ลูกเรียนอะไรดีเรียนหมอเรียนวิศวะดีไหมไม่ดีครับผมบอกได้เลยเหนื่อย แล้วมันก็นั่นแหละ เรียนไปมันก็เป็นอยู่แค่นั้นน่ะเป็นหมอเป็นหมอมันก็เป็นไปจนนั่นน่ะอย่างมากก็เป็นผอ.โรงพยาบาล รวยไหมก็ไม่ได้รวยอะไรด้วย หมอกับผู้ว่าใครรวยกว่ากันก็รู้กันอยู่แหม เออพูดถึงอาชีพแล้วเดี๋ยว ฝากไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันหลัง หรืออาจจะวันนี้ก็แล้วแต่ผมจะมาคุยเรื่องอาชีพที่ฝรั่งมันยกย่องสี่อาชีพ ไม่ใช่สี่ไม่ใช่อาชีพหรอกตำแหน่งหนึ่งก็คือนายพล สองผู้ว่าสามผู้พิพากษาสี่ ทูต ฝรั่งมันยกย่องครับ ก็ เอาเรื่องเรือมาต่อเรื่องเรือแล้วกัน มันก็อาจจะมีคนไม่ชอบทหารก็บอกว่าโอ้ไม่ต้องมีเรือไม่ต้องมีสงครามก็นี่ไงมันก็มีสงคราม โอ้ยต่อเรือมาเดี๋ยวมันก็จมก็มันก็เป็นปกติอยู่แล้วครับต่อเรือมามันก็จม มันไม่มันก็เหมือนรถนั่นแหละซื้อมา มันก็พัง เออวันหนึ่งคุณก็ต้องขายทิ้งหรือว่ามันชนจนต้องทิ้ง ผมในชีวิตผมมันก็ชนรถพังทิ้งทิ้งไปเลยสองคันนะ เออ ไอ้พังก็พังก็เคยพังมานักต่อนักแล้ว ดังนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่ประเด็นคือ ยังไงมันก็ต้องมีและไอ้การที่เรือมอสโกจมมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้รัสเซียแพ้มันเป็นแผนของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อเรือแรกเมืองก็ได้ เขาก็ว่าของเขาอย่างนั้นก็มีคนว่าอย่างนั้นเหมือนหลายคน อ่ะเอาละครับ คลิปมันชักจะยาวแล้วมัวแต่ยุ่งกับไอ้ชาย เรื่องก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ